ตอนนี้มาถึงชั้นหกแล้วครับ น้ำสวยงามมากครับ น้ำตกไหล ชั้นหก ไปต่อครับ ชั้นเจ็ด ไปชั้นเจ็ดครับ
ไปต่อ เอ้า
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าชั้นเจ็ดอีกนิดเดียว
ชั้นเจ็ดอีกนิดเดียว เชื่อไม่เชื่อ ก็ต้องติดตามครับ มันจะไกลหรือไม่ แต่ผมคิดว่า โอ้ สุดยอดแล้วครับ เขาบอกว่าสามกิโล ผมว่าเกินนะครับ เกินสามกิโลแน่นอนเลย เหนื่อยมากเลย แต่ยังไงก็ต้องสู้ครับ เพราะว่า ถ้าไม่ถึงเก้าชั้น เราก็เหมือนไม่มาน้ำตกครับ ชมกันต่อไปครับ โอ้น้ำตรงนี้น่าเล่นดีมากครับ เราต้องลงไปดูครับ เพราะว่า เพราะว่าน้ำมันสวยงามนะครับ โอ้โห ชั้นเจ็ดสวยงามมากครับ
พูดนี่นี่เหรอ
ตอนนี้ผมว่าเรามาถึงชั้นเจ็ดพอครับ ขอจบแค่นี้ครับ เพราะมันเดินต่อไม่ไหวครับ ขอบคุณครับ